โอเควันนี้ก็สวัสดีครับในท่านรับชมกัน Pop Gamer TV S Sport 7หนุ่มก็สำหรับวันนี้อยู่เกมของเราเหมือนเดิมครับโปรเจกต์เรา ครับ
Check it out, man. That's Jimmy Gibbs Jr.
Left 4 Dead 2 ผมกับ part ที่4แล้ว part นี้จะเป็น part The End หรือ ตอนจบนั่นเอง
God damn it, I could have gotten a picture taken with Jimmy Gibbs' stock car.
เอามา ก็ มีดักคาตานะแต่กูไม่เอาเอาเนี่ยครับ โอเคป่ะ มาตามมาเลยอย่ารีรอผมเนี่ย ตรงนี้มันใช่
Don't you reckon we should leave on now?
หลาดเราเอาน้ำมันไปเติมรถยนต์หนุ่มให้ครบประมาณ10อันครับ
I'm a
เนี่ยรถยนต์ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยผม
Man, this is awful.
นี่ mark ไว้หน่อยครับ mark แรงไว้หน่อยครับ mark แรงครับ mark แรง นี่ศิลปะอันยอดเยี่ยมเลยนะมึงเนี่ยครับโอ้โห นี่ครับโอ้โหโคตรเฟี้ยวครับ ไม่ว่าเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวติดเหลืองเลยครับไปมึงรีบเข้ามาเลย เป็นลิฟ
Well, if you're looking for ideas, <laughs> look no further, because I have a good one.
เนี่ยครับมิ จิรุคาเกมริเบลซิบับแล้วก็
Listen up.
ลูน่าหรือลู
You see that poster? It says you can get your picture taken with Jimmy Gibbs' stock car.
นี่ก็ตัวนี้ คือการ์ตูนโคตร
Now, all we got to do is find it and gas it up,
ดังเลยไอตัวละครตัวนี้ ไอลูน่าจาก ไอการ์ตูนเรื่อง
and I will drive it out of here.
เฮโรวาบอสอ่ะตัวนี้แม่ งเฟี้ยวมาก
Well, it beats my idea.
แล้วดูความสูงนู่นดู
Staying here and dying in the mall.
ความสูงนะ
Now remember,
ไอพวกนี้เตี้ย เลยไอที่สูง
they don't fill up these tanks at car shows, so we're going to have to find some gas.
ผม ไอมิจิรุแม่งเตี้ยเลยเพราะมันจริงๆมิ
I think the little guy's onto something.
จิรุมันก็อายุ 17 หน่อมเป็นเยาวชนก็มันจริงมันจะสูงอะแต่แม่งเตี้ยอันนี้แม่งอายุแค่24แต่ตัวสูงผมฮะแม่งน่าจะคนละสายพันธุ์ว่านะผมน่าใช่ครับ
Let's give it a shot. Let's go! Let's get this car gassed up!
ไป เดี๋ยวเรามาเติมนะเติมไม่ครบ8อันครับจริงๆมันต้อง10อันแต่อันนี้คือผมเล่นระดับปานกลางใช่ไหมครับมันเลยให้สูงสุด8อันก็พอโอเค
Can't wait to get behind the wheel of you, man.
คือถ้าเราเติมระดับง่ายเนี่ยจะเป็นแค่5อันแล้วไปได้เลยแต่นี่มันต้อง8อันนะผมเนี้ย ไปหาน้ำมันมาครับ ครับไม่ยากครับไม่ยากก็บอกเลย น้ำมันหนึ่งละเหลืออีกประมาณเท่าไหร่วะ เหลืออีก6ก็ผมโอเค เฮ้ย เหลือ 7ผิดตรงเหลือ7แล้วก็ต้องโยนลงไปครับผม
Hunter's got her shell!
ไม่นานครับ7 7 7ถังไม่นานจะบอกเลยครับโอเค โยนลงไป ครับ มาฝั่งนี้แล้วก็ไปฝั่งนี้ครับ ครับ แล้วก็โยนลงไปนั่นแหละ ครับโยนลงไปครับผม
Hey, got a can.
รีบเลยครับรีบ แข่งกับเวลาครับโอเค ตรงนั้นด้วย ลง ไป
I got this one.
นั่นแหละ ครับลงไปลงไปครับ ยอมเจ็บหน่อยไม่เป็นไรยอมเจ็บนิดนึงผมเพราะมันสั้นๆเองครับไป
Got a can.
เอาถังไปเติมเร็ว ครับ เฮ้ยสโมเกอร์อย่านะมึงอย่านะมึงกูบอกเลยนะ
I'll be driving you real soon, girl.
โอเค 2อันครับ
I got one.
อันที่3
This is,
โอเคครับอันที่4โอเค
We need 5 more.
เติมอันที่4ครับ
Come on, come on, come on, come on. Fill it up here.
อันที่ 5 เราจะหาอันที่5ต่อครับตรงนั้นครับ
Look out.
โอเคอันที่ 5
I got this one.
เนี่ยมึงนี่มึงไปไกลไปไกลไปไกลพวกมึง ครับ
I never in my wildest dreams did I think I'd be gasoline in a gift car.
อันที่ 6โอเคเหลืออันสุดท้ายครับเหลือ 2 อันนม
All right, just three more.
6 7 8เออใช่เหลือ3อันก็ลืมผมเนี่ย
Got a can.
ครับอันที่6เติม
Come on, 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 come on.
ครับ เหลือ 2 อันครับ 2อันก็เอาตรงนู้นแทนครับ
Just two more.
กูจะออกมาจากที่นี่แล้วเว้ยโอเคเก็บ อุ้ยแทงอุ้ยตัวใหญ่ โอ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ย hunter
Please get
โอเคเติมรถ
please, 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 please.
ครับขาดอีกอันหนึ่งครับอันสุดท้ายครับอันที่ 8 ถังสุดท้ายแล้วรีบเติมรีบออกไปมึงรีบเลย
One more can do it.
คือเกมนี้ถ้าเติมไม่ครบ8ถังมันรถมันจะวิ่งไม่ได้ครับ โอเคเหลืออันหนึ่งแล้วอันสุดท้ายแล้วโอเคไป มึงเตรียมตัวมาตรงนี้เลยเร็วเร็วเร็ว เฮีย Charger มึงอย่านะมึง มา อุ้ยไม่ได้โดนไม่ได้แดกกูบอกเลยครับ ไปรวมกับไอ้พวกนี้ก่อน
Let's get you back up on your feet.
ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเกม complete ครับเติม มา let's go มึงรีบเข้ามาเลยเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว let's go let's go เข้ามาเร็ว เรียบร้อยครับ ฉากจบสวยงามครับสวยงามจริงๆผม เรียบร้อยครับจบในเรื่องกันแล้วนะครับ โอเคครับ จริงไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังเฮียเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์พอใช่ไหมครับข้ามเลยครับ skip เลยครับผม แม่งใจเกเรเลยครับ ครับอ๋อเน็ตคอนเอเน็ตแคนผิดอะไรเนี่ยผมครับ ก็ชื่อ episode มึงเนี่ยอลังการมากโอเคถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กับผมครับแล้วกดแชร์ได้ละโอเคก็เดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าดูว่ากูจะเล่นเกมอะไรส้นตีนก็ต้องรอต่อไปครับส่วนไอเกม Left 4 Dead 2 Death Connect อะไรเนี่ยที่กูเล่นนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้ครับโอเคก็มีโอกาสเดี๋ยวกูเล่นเนี่ยเดี๋ยวกูเล่น episode อื่นแน่นอนนะเดี๋ยวให้ดูนะผมเนี่ยผมได้เล่นนี้นะแล้ว The Palace ใช่ไหม เดี๋ยวคลิปหน้ามีโอกาส cast ผมจะเล่นด่านนี้ครับเนี่ยDark ก็คือด่านสวนสนุกครับผมเนี่ย จะมีประมาณนี้นะมี5ด่านก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะผมโอเค ครับสวัสดีครับ bye ครับผม